ตอนนี้เรามาถึงเมืองจีนแล้วประเทศจีน ปุริน
现在呢，可以直接开到中间哈，
เย็นแต่ก็
ปุริน
但是这里走上还有
รับได้ไม่
ประเทศ
小段，
ได้ไม่ได้
จีนแล้ว
边上走哈，最安全。
อ่ะ โอเครับได้อากาศ
เอาละ
อ่ะ
导游去了哈，走。
งั้นเกือบแล้วเพราะกลัวฝนตก
อืม
อ่านมาเหมือนกับแบบ
曾经要从平西王府到这里是很远的，骑马的可能要骑很久啊，才来得到这个位置，而且原来呢可能只能骑得到。
จีนเลยแหละ ภาษาจีนเลยอ่ะ
ดูหน้าเด็กบ่นหน่อยสิ
เหนื่อยหน่อยเดินขึ้น
เด็กบ่น
ขึ้นเนิน
เด็กบ่นเดินขึ้นเขาละบ่น
อ่ะนะ บุรินเอ้ย
นะเป็นไงไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่อยากไป
ฮะ
อ่ะ
ทำไม
ที่สิบสองปันนาเขาตั้งชื่ออย่างเนี้ยเพราะว่ามันเป็นชนกลุ่มน้อยคอมมิวนิสต์เข้ามาแล้วก็
ไม่อยากไปเลย
อ่ะ
ผู้ชายก็แค่อายหมดผู้หญิงแค่
พวกดอกไม้อะตั้งไหมคะ อ๋อไอศครีมเหมือนกับแบบที่เมืองไทยที่เป็นแบบวัดโพอะไรอย่างเงี้ย ไม่บ่นไม่บ่น
อ่า ถ่ายรูปประตูสิริมงคลก่อนนะครับนะข้างบนก็เรียกหูครับมีความสุขนะครับถ้าคนไหนได้ไป
心，呃，所以呢，一般是像什么高考啊、中考啊这些考生呢，都会来拜一拜，归心点斗独在。
อันนี้แหละครับหลังคาดำๆนี่แหละครับตำหนักทองสองร้อยห้าสิบ
โอ้
แต่ว่าเวลามันนานแล้วนะครับแต่ว่ามีคนจีนเนี่ยจับจับตรงที่ประตูข้างในนะครับมันจะเหลืองเหมือนเดิม
อืม อ๋อค่ะมันเป็นละออง ได้ได้ได้มาบ่อยๆนะ อากาศ 老百姓都喊它金殿，是这样子。
ต้นเดียว เมื่อก่อนข้างหน้านะครับต้นอะไรครับผมนะต้นเมเปิลนะครับผมนั่นก็ห้าร้อยกว่าปี
เขาจะถ่ายรูปมืดลงมา
หน่อย ทีสิ โอ้โห
กล้วยครับเขาจะมีวาดรูปตั้งแต่แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองอ้าว 吴三桂เป็นยังไงมาไงแล้วที่สุดท้ายเขาทำไมต้องมาเป็น
这边呢，我们说的是后来成语的话呢，啊，这个呢是圆通寺呢，它是我们就是在对对对，在整个，它是在你们不是要去圆，有人要问我那个圆通山，就是动物园嘛，它就在动物园的旁边那里啊。那么可以说它在我们西南地区的话，这个圆通寺呢是非常出名的，就是
ไม่เจ็บแต่มันจะสกปรกแบบเป็นติดมือเราแบบดึงยากๆลื่น
它时间比较长，康熙那个年间那个时候建过来的。这些就是吴三桂过来以后呢，在这边干的。
ดื่มเหล้าอำลากับแฟนเขาครับเพื่อเดินทางไปที่ กำแพงเมืองจีนไปช่วยเหลือเขานะครับ แล้วพอเขา
ไม่กี่วันนี้
ไปที่กำแพงเมืองจีน
ๆไอ้นะพวกพับ